อะไร
เข็นรถ
ไม่
รถเข็นรถ
วันนี้พ่อกับแม่ วันนี้ที่บริษัทของอลันจะมาทำบุญครบรอบบริษัทครับ ครบรอบ4 ปีใช่ไหมครับ
ใจใจ
เดี๋ยว
ว่าต้องวิ่งกันกันนะ
อาจจะไหว้พระต้องวิ่งแข่งกันก่อน ตอนนี้เราจะทำเพลตอน 11 โมงนะครับ ช่วงระหว่างรออลันเธอก็จะวิ่งเล่น วิ่งไปวิ่งมาอย่างมีความสุข อันนี้น้องเล็กน้องเล็ก นี่น้องอเล็กครับ สวัสดีค่ะ น้องอเล็ก อันนี้เราทำบุญครบรอบ4 ปีใช่ไหม ช่วงระหว่างรอพระเราก็เตรียมอาหาร ช่วงระหว่างรอพระแล้วก็เตรียมอาหาร อันนี้เตรียมอาหารให้พระมีอะไรบ้างนะคะ มีผักน้ำพริก แล้วก็มีหมูทอดไก่ทอด
นี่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 
มีผัดเปรี้ยวหวาน
น่ารักไหม
ใช่
ห้ามคว่ำหลังนะ
ก็มีผลไม้ มีแก้วมังกร มีองุ่น แล้วก็มีแอปเปิ้ล
นี่ไปไหน
ฮะ
นี่ไปไหน
ไปบ้านอื่นเลย
อะไรนะเธอตดมา งู
งูไหน
อะไรนะเธอเห็นงูอ่ะเธอบอกงูงู
ดูเด็
ไหน โอ้ มีทั้งตุ๊กแกทั้งงูเลยอยู่ข้างบน ที่เอาไปแล้ว
ไหนอยู่ตุ๊กตา นี่นูดูเด็
เหรอ มีตุ๊ก
ดูเดนูจับงู
งูงูงูสีอะไร งูสีอะไร
เดี๋ยว
งูสีเขียวใช่ไหม
งูเขียวเหรอ
อ๋อ อันนี้มันคือฝักกระถิน
มาดูหนู
ครับครับ หนูมันรักกันเห็นไหมหนูยังรักกันเลยอลันกับเธอก็ต้องรักกันนะครับ เห็นไหมคะมีหนูด้วยแนวฟินมีหนูน้อยๆสองตัว
ตาปะ
อย่าให้มันนี่นะมันกัดนิ้วขาดเลยนะอลันอย่าไปทำมันนะ
เจ๊อันนี้หนูอยู่ตะบอนแม่แต่อยู่หนู
โอเค งูงูงูเขียว
ว้าวหนู
ว้าวโอเคไป
หนูอยู่ตำบลนี่หนูอยู่หนูอ่ะหนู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 
วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำมาก อันนี้คือศาลเจ้าที่ของเรานะคะ
เออ
ทั้งวันในวันนี้
โอเค อลันอาเธอร์ครับ ขอบคุณครับก่อนเร็ว
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
อลันอาเธอร์ครับ ฝากติดตามช่อง 3A Toy Kid ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย